ไปกับหนึ่งคำถามข้อแรกนะครับ แล้วก็ผ่านไปแล้ว1คะแนนด้วยตอนนี้มาถึงคะแนนข้อที่
ครับผม
2 กันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
มา
ก็สำหรับตอนนี้นะฮะก็สมัยเรียนนะครับผมหลายคนคงมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการบ้านเกี่ยวกับการส่งการบ้าน
อาจจะมีแบบต้องลอกการบ้านเพื่อนหรือเปล่าตอนเช้า
เคยมีบ้างไหมที่ทำการบ้านเนี่ยไม่ทันแล้วก็รู้สึกว่าหรือว่าไม่รู้ว่าต้องมีการ ให้ทำการบ้านนี้ส่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วทำไม่ทันต้องมาทำส่งตอนเช้า
มีไหมฮะมีแบบ
พี่แจ๊สแน่เลยอันเนี้ย
อะไร
น้ำชาคิดข้ามช็อตไปแล้วนะ
โอ้โหนี่คิดข้ามสอบไปแล้ว
โอ้โห
เขียนเลยดีกว่า
เขียนเลยเฮ้ยดูเหมือนเขา
อยากต้องฟังคำถามเลยใช่ไหม
อยากรู้คำถามนะ ลองฟังคำถามก่อนไม่แน่คุณอาจจะตกใจ
ได้คำถามข้อที่สองนะฮะเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันคำถามข้อที่สองนะครับถามว่า ใครเคยส่งการบ้านด้วยวิธีโกงซ้อนโกง
โอ้
ใคร
โกงสองขั้นเลยเหรอ
ใช่ใคร ระหว่างพี่สตังกับคุณแจ๊ดครับโอ้โห
แค่คำว่าโกงก็ดูหน้าได้แล้วอ่ะ
ใช่กูเห็นหน้าก็ตอบเลย
คุณอาร์ต
แต่
คุณยกป้ายเลยเหรอคุณ
ไม่รอเลย
ว่ามันคิดแบบ
อาร์ต
ไม่สอนไม่สอนแล้วไม่หักมุมมา2
ลึกซึ้งนะ
อาทิตย์แล้วไม่ได้
เนี่ยมั่นใจครับ
คือมันจะมีโกงแบบเรียบๆกับโกงแบบเฮ้ยต้องเอาแบบคิดไม่ถึงอะไร
ยืนยันว่ายังไงก็แจ๊ด
อ่ะผมปล่อยให้คุณ
ได้เลย
กลั่นกรองจากอยากสมองของพวกคุณไปเลยเชิญ
เอาละครับเชิญครับ
นี่เขาพลิกอาจจะพลิกมาเป็นแบบเดิม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หรืออมท้อง กด
คิดหลาย คิดหลายซ้อนอีกแล้ว
ไม่เขา
เอาละครับ
พวกไม่กันลูกซะขนาดนี้
เอาละครับ
คิดหลายซ้อนเลยนะ
คืออยากให้ต้องมองไหนกันต้องมอง
เดี๋ยวนะ
เสียงปวดจิตมาก
ถ้าใครเปิดประตูโรงงานนะครับ มึงมันเขียนไม่ค่อยติด ต้องกดมันไม่กดตัวมาตัวนี้
โอ้ยสตูดิโอเลี้ยงหนูไว้ทำไมเนี่ยเปลี่ยนปากกาให้พี่หอยหน่อยไหม
โอ้โหตายแล้วอ้าวต้องเขียนแล้วครับต้องเขียนแล้วครับ เริ่มเนรมิตคำว่าสแตมขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะ
เริ่มจากไหนก่อนน้ำชาตอนแรกมองจากไหนก่อนต้องมองตา คนที่มายืน present ไหม
คือแบบเนี้ยพอฟังปุ๊บต้องพี่แจ๊สแน่เลยแต่บุคลิกแล้วแต่
ที่โดนตีน่องอย่างนั้นเนี่ย
ชาเชื่อว่าอาจจะกลับมาเกมเดิมก็คือ
คาดไม่ถึงเลยใช่ไหม
ชาว่าแบบ
นี่ไง
นี่เลยแหละ
เอ้ย
แล้วตอบอะไรวะ
นี่เลย
อ๋อเหรอ
เหมือนกันเลย
เอาละครับเขียนเสร็จเรียบร้อยครบทุกคนจียอนนี่ดูเหมือนจะเสร็จก่อนเพื่อน แกงส้มนี่ก็เรียบร้อยอย่างมั่นใจ
เรียบร้อยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยกคำตอบไปครับ พี่สแตมป์
ตอนนี้
ประแทม
สแตม
เปลี่ยนเรื่อยๆ
แม่ช่วยอ่านให้ผมด้วยครับ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนมี tie-in อีกคนหนึ่งแจ๊สซี่เกิดเป็นรักได้ยังไงนี่คืออะไรครับ
เพลงผมครับ
เพราะฉะนั้นครับผมมีตอบพี่แจ๊สอยู่2คน นะครับที่เหลือพี่สแตมหมดเลยนะครับอาจารย์อาร์ตครับทำไมตอบสแตมครับ
ตอนแรกว่าจะเป็นคุณแจ๊คฮะแต่กลัวอย่างที่น้องน้ำชาบอก ว่ามันอาจจะมีการซ้อนกันเกิดขึ้น พี่แซมหน้าตาที่ดูแบบอาจจะไม่ได้โกงข้อสอบจริงๆแล้วอาจจะชนะมาด้วยการโกงก็ได้นะ
คือที่มีทุกวันนี้เพราะการโกง
โอ้โหคุณคิดได้ลึกมากเหมือนกันนะ
ไม่ได้ถึงขนาดว่าขนาดนั้นแต่คือแบบน่าจะมีสักครั้งนึงแหละที่ทำซึ่งแจ๊สเนี่ยทำเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
คือถ้าโกงก็โกงเลยไม่ซ้อนกัน
ไม่ซ้อนโกงทุกครั้งที่สอบอะไรเงี้ย
โอเคได้ครับได้อ่ะ งั้น
คนอย่างคุณสแตมนะฮะ
ครับ
เขาจะไม่มีการโกงเด็ดขาด ทุกอย่างเขาทำอะไรด้วยความรู้สึกและด้วยใจ
โอ้โห
ขอเบอร์กันเลยไหมฮะถ้าขนาดนี้
เขาจะจริงใจกับสิ่งที่เขาทำ ขนาดมันดมกาวมันยังบอกมันติดกาว จริงใจมาก
แค่นั้นยังจริงใจเลย อีกมุมมองนึงก็เหมือนด่าพี่แจ๊ดนะครับผม
ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าพอมาของผมแล้วเนี่ยจะมีคำอะไรแปลกๆ
ส่วนคุณแจ๊ด ประสบการณ์ที่ผ่านของคุณคุณอาจจะมีผิดพลาดมาได้แต่ปัจจุบันคุณดีที่สุดไง
ผมรักคนนี้บอยพิษณุครับ
เป็นรักได้ไง
ฟังบ่อยนะอย่าลืมนะ18
เพลงไหนนะ เดี๋ยวคุณแจ๊ดเมื่อกี้เพลงใครนะ
21 ตุลา
ขายไป3 วันเอง100 ล้านแล้วป่ะเนี่ย
โอ้โห เอางี้ขอถามเพิ่มอีกคนขอถามแกงส้มหน่อยทำไมถึงเลือกพี่สแตม
ก็จริงๆดูพี่แตมอาจจะดูเรียบร้อยครับ เหมือนผม
โอ้โห
ต้องมีมุมที่มันแบบ
dark
dark บ้างแล้วยิ่ง
เป็ดนั่นแหละครับ dark เป็ดนั่นแหละ คนว่าอะไรมีมุมแบบเป็ดๆด้วย
ต้องมีกันบ้างนิดนึงแล้วถ้าพี่สแตมเขาตั้งใจจะโกงแล้วเขาต้องโกงโกง
ต้องเอาให้เนียน
เอาให้เนียน
ได้
แต่ว่าผมว่า ลังเลเหมือนกันนะ
หลายคนดูลังเลอยู่นะฮะ
เปลี่ยนได้ไหมฮะ
เอาสิ
เปลี่ยนเลยครับ
จียอนเลือกพี่แจ๊ด
เนี่ยหน้าจียอนสงสัย
ไม่มั่นใจ
พี่แจ๊ด
พูดไปเลยจียอน
เพราะว่าจียอนค่อยโดนเหมือนแบบหน้าเหมือนพี่แจ๊ดเลย
เมื่อกี้ฟังเมื่อกี้เหมือนมันเขาพูดถึงรองเท้าแตะ ใช่
แจ๊ด
แจ๊ด
ตอนสมัยเรียนนะคะจียอนเป็นคนที่โดนเพื่อนแบบทำให้กันบ้านกับบัน
ทำกันบ้านให้
ทำกับบันแทนให้เพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วคือเราต้องทำกันบ้านแทนเพื่อนเหรอ
ใช่ก็เลยไม่ค่อยนอน
จียอนพี่แจ๊ดแนะนำนิดนึงนะ คราวหน้าถ้ามานะเอาล่ามมาด้วย
เอาผมก็พูดชัดอยู่แล้ว
นี่เขาเขียนเป็นภาษาไทยเลย
พยายามอยู่ไง
ถ้าเขาจะมีอะไรก็ขอโทษละกัน พูดได้ภาษาเกาหลีอ่ะ อย่างข้าวเนี่ยข้าว ถูกต้อง ข้าวสองโถ พับพับ
งงเลยงงเลย
จียอนขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้น
ของคนมีของ
โอเคเพราะฉะนั้น
อย่าเพิ่งตบตีกัน
มีต่อพี่แจ๊สอยู่ 2 คนนะครับ คุณบอยนะครับ แล้วก็จียอนนะครับ แล้วก็
แซมครับ
นะที่เหลือสแตมหมดเลยนะครับสแตมเหมือนกันนะ